สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะเพื่อนๆ
แหล่งผลิตน้ำประปาภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะอาจารย์ ก็คือจากการใช้งานน้ำประปาภายในมหาวิทยาลัยทำให้เกิดผลเสียอะไรบ้างคะจากการใช้งาน
น้ำประปาในมหาวิทยาลัยทำมาจากน้ำบาดาลครับ แล้วน้ำบาดาลที่ขุดมาใช้เนี่ยจะมีสิ่งเจือปนที่เห็นเด่นชัดก็จะมีธาตุเหล็กค่อนข้างเยอะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้ากำจัดไม่หมดก็จะทำให้เกิดเป็นตะกอนสีเหลืองหรือตะกอนสีออกน้ำตาลแดงครับ แล้วปัญหาหนึ่งที่เจอสำหรับการใช้น้ำประปาในมหาวิทยาลัยก็คือในบางช่วงจะมีการใช้น้ำมาก มากจนเกินความสามารถที่จะผลิตได้ เพราะฉะนั้นน้ำประปาที่ได้ใช้ไปเนี่ยก็จะเป็นน้ำประปาที่กำจัดเหล็กไม่หมด พอกำจัดเหล็กไม่หมดปุ๊บมันก็จะมีเป็นน้ำสีเหลืองๆ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลสืบเนื่องก็คือว่าในห้องน้ำเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆ มันก็จะเป็นคราบเหลืองๆ ติดในห้องน้ำตามฝาผนัง ตามโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าอะไรแบบเนี้ยซึ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นปัญหาในการทำความสะอาดต้องทำความสะอาดค่อนข้างบ่อย เป็นคราบเหลืองๆติด แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ ถ้าเป็นผ้าสีออกขาวๆ โดยเฉพาะชุดนักศึกษาหรือชุดนักเรียนเนี่ย ถ้าใช้น้ำแบบนี้ซักเนี่ยชุดสีขาวๆ มันก็จะเป็นคราบเหลืองๆ ก็จะเป็นปัญหาเป็นอย่างมาก อีกกรณีหนึ่งก็คือบางทีมันก็จะมีตะกอนปนมาในน้ำด้วย เวลาแปรงฟันจะรู้สึกแบบเวลาตักน้ำใส่แก้วแล้วก็แปรงฟันจะรู้สึกแบบมันเห็นตะกอนแล้วก็เห็นน้ำเป็นสีเหลืองๆอ่ะมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางครั้งก็ต้องใช้น้ำดื่มไปแปรงฟันอะไรแบบนี้ นี่คือปัญหาก็อยากให้มีใครสักคนหนึ่งมาช่วย <laughs> ดำเนินการแก้ปัญหาเหล่านี้ เพราะว่าน้ำประปาก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการดำรงชีวิตของนักศึกษาแล้วก็บุคลากรข้างในครับ
จากการใช้งานน้ำประปาของมหาวิทยาลัยที่หอสหกรณ์พบข้อเสียอะไรบ้าง
ข้อเสียที่พบก็คือจะมีน้ำเหลืองเป็นบางช่วงครับในช่วงแบบตอนหน้าแล้งแล้วก็พอเปิดน้ำออกมาแล้ว น้ำมีการตกตะกอนบนผนัง แล้วก็พื้นห้องน้ำครับแล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำครับทำให้เกิดคราบเหลืองครับ แล้วก็มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นิดหน่อยครับ
จากการใช้งานน้ำประปาของมหาวิทยาลัยที่หอ8พบข้อเสียอะไรบ้างคะ
น้ำเนี่ยจะมีเศษตะกอนเหลืออยู่ทำให้ส่งผลกระทบต่อผิวของเราทำให้ผิวเนี่ยแพ้ง่ายแล้วก็มีการระคายเคืองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะในฐานะที่พี่เป็นคนดูแล วิทยาลัยอยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรที่มันส่งผลต่อการใช้งานของคนในมหาวิทยาลัยบ้างคะ
หนึ่งก็คือเรื่องของ กำลังผลิตเนาะกำลังผลิตของเราเนี่ยตอนเนี้ยถือว่าเราเนี่ยฟูคนใช้น้ำเยอะ ตอนเนี้ยเดือนหนึ่งเนี่ยคือใช้ปริมาณน้ำถึง50,000คิวแม็กซิมัมนะครับ ก็ อยากจะให้ช่วย ทางบุคลากรหรือก็ นักศึกษาเนี่ยช่วยกันประหยัดน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้มหาลัยของเรายั่งยืนด้านน้ำต่อไปนะครับครับ